ดาวคู่มิตรช่วยส่งเสริมเราอย่างไรถึงเรียกว่าดาวคู่มิตรครับพ่อครู
ครับ
เรื่องความรัก
คนบางคนบอกแล้วลูกชอบแต่อาจจะไม่ใช่ใช่อาจจะไม่ชอบในดวงชะตาเขาถึงจึงบอกว่าดูดาวศุกร์กับดาวอังคารถ้าดาวศุกร์ในดวงชะตาดีแปลว่าคนที่รักมักได้ดาวอังคารดีคนที่ได้ก็มักรักแต่ถ้าดาวศุกร์เสีย อังคารดีคนที่ได้มักไม่ได้รักเข้าใจไหมครับนี่คือการดูจากดวงชะตาของคน
ยกตัวอย่างในเรื่องของดาวศุกร์กับดาวอังคารในดวงชะตาผมหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพคืออย่างนี้ครับผู้ชมครับ
ได้ครับ
คือ ในชะตาราศีของเราเนี่ยจะมีดาวศุกร์กับดาวอังคารอยู่แล้วเราจะมีแทบทุกดาวเพียงแต่ว่าแต่ละคนเกิดมา ที่ผมบอกว่ารูปพรรณสันฐานฐานะการงานอุปนิสัยต่างๆมันคือดาวเขาเรียกว่าเป็น ลัคนาของเรา หรือดาวพื้นดวงของเราคือดาวอะไรแต่ในชีวิตทุกคนมีดาวเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ ใช่ไหมครับพ่อครู
ครับ
มันทำให้
ใช่ครับ
ชีวิตเราในแต่ละวันในแต่ละช่วงปีช่วงเดือนก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เวลาดวงดาวเคลื่อนมันถึงส่งผลต่อชีวิตของเราใช่ไหมครับพ่อครู
ใช่ครับดาวอังคารของคุณบ๊วยเนี่ยอยู่ที่ลัคนา
ครับ
ดังนั้นว่าคนที่ได้มีเมีย มีผัวมีคู่ครองแน่นอนดาวศุกร์กับดาวอังคาร ของคุณบ๊วยเนี่ยเขาเรียกว่าโยกใส่กันทำมุมองศาใส่กัน แล้วก็ส่งผลในดวงชะตาจึงทำให้คนที่ได้ก็คือคนรัก คนที่รักก็คือได้คนจะทนคุณบ๊วยไม่ค่อยได้คนรักมักจะทนคุณบ๊วยไม่ค่อยได้ มักมีปากมีเสียงกันเป็นประจำเพราะมันมีดาวพุธคอยขัดขวางอยู่นะครับประการที่หนึ่งประการที่สองดาวอังคารของคุณบ๊วยเนี่ยดีเกินไป นะครับ
ยังไงครับพ่อครูดีเกินไป
ดีเกินไปก็หมายถึงเครื่องเทศดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรู้สึกดาวอังคารเป็นดาวแห่งเครื่องเทศอะไรส่งกลับไปให้ดูแล้วทำสัญลักษณ์ไว้ให้แล้วมันเป็นดาวแห่งการเครื่องเทศมันดีเกินไปพอไอ้คันมันดีเกินไปเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงบางคนก็ทนไม่ได้เข้าใจไหมครับ
ครับ
คือผู้กระแยง่ายดาวอังคารเป็นดาวแห่งความใคร่ เป็นดาวแห่งเครื่องเทศ
ครับ
ในเมื่อดาวอังคารเราดีเกินไปแปลว่าเรามีความต้องการทางเพศค่อนข้างสูง นะครับแต่ด้วยความที่ดาวพฤหัสสิงมาก็มีตัวยับยั้งชั่งใจ แต่ขั้นตอนที่ยังเด็กๆอยู่ยังหนุ่มๆรุ่นๆอยู่ ดาวพฤหัสยังไม่สามารถยับยั้งชั่งใจเราได้เราจึงค่อนข้างคึกทั้งวัน
ตอนนี้ทีมงานยิ้มหมดแล้วครับพ่อครูต่อครับ
ครั้นพอได้เจอครูบาอาจารย์หรือเรียนรู้หรือเริ่มมีความนับถืออะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นจิตใจก็เริ่มสงบลง ความใคร่ต่างๆนั้นก็เบาลง เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยวันหนึ่งอย่าได้น้อยต้อง 2-3 ยก ขึ้นไป นั่นสมัยก่อนนะลูกนะ
ครับ
ครั้นพอมาถึงเวลาแล้วมีครูบาอาจารย์เริ่มศึกษาหาความรู้ต่างๆก็จึงเริ่มระงับได้
ครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็คือว่าอันนี้คือดวงของผมนะครับนั่นหมายความว่า เราเคยคุยกันตั้งแต่ต้นแล้วว่า แม้กระทั่งขงเบ้งเองจะบอกว่าก่อนที่สิ้นชีวิตจะบอกว่ามานะตนหรือจะสู้ลิขิตฟ้านั่นคือสิ่งที่ทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วว่าผมต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ